การเลี้ยงกระบือของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์อ้อมกอจังหวัดอุดรธานี นอกจากบางส่วนได้เลี้ยงไว้เพื่อการอนุรักษ์แล้ว ยังสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับกลุ่มเกษตรกรอีกด้วย
ศักยภาพของกลุ่มนี้จากการที่เราใช้หลักวิเคราะห์ศักยภาพเรื่องเรื่องความเข้มแข็งเรื่องเงินทุนตัวเองเนี่ยกลุ่มนี้มีความพร้อมมากๆก็แสดงว่าเขามีความเข้มแข็งมีความสามารถที่จะระดมทุนของตัวเองก็คือว่าเขาจะไม่พึ่งพาเงินภายนอกมากเกินไปธุรกิจแบบสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเขาจะมุ่ง แก้ปัญหาให้สมาชิกของกลุ่ม มากกว่าที่จะแสวงหากำไรสูงสุดมาแบ่งปันกัน
โดยนอกจากการเลี้ยงสัตว์แล้วทางกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีได้เข้ามาส่งเสริมสมาชิกในกลุ่มให้มีการจัดระบบระเบียบภายในกลุ่มมากยิ่งขึ้น
กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์อ้อมกอตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กิจกรรมของกลุ่มจำหน่ายปุ๋ยปล่อยเงินกู้การให้สินเชื่อออมเงิน และส่งเสริมสมาชิก เลี้ยงสัตว์
การรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อจะเป็นกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเป้าหมายก็คือการรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกัน การช่วยเหลือกันคือใช้ศักยภาพของแต่ละคนเข้ามาดำเนินการ การใช้ศักยภาพของแต่ละคนเข้ามารวมกลุ่มกันเพื่อเกิดความเข้มแข็ง
ความสุขของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์อ้อมกอดจังหวัดอุดรธานีเป็นความสุขที่ยั่งยืนและยืนหยัดอยู่บนความสามัคคีร่วมใจกันปรับวิถีชีวิตให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมโดยมีแรงสำคัญในการช่วยเหลือจากกรมส่งเสริมสหกรณ์